คุณเคยรู้สึกสิ้นหวังจนถึงขีดสุดไหมครับ สิ้นหวังจนกระทั่งเส้นแบ่งระหว่างความถูกผิดมันเลือนลางหายไป สิ้นหวังจนความรักที่เคยสุขสวยงดงามกลับกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายตัวของคุณเองอย่างแสนสาหัส ในวันนี้ครับ เราจะพาทุกๆคนพูดถึงเรื่องราวของ Squid Game เกมที่ว่ากันว่าทั้งความตายและความโหดร้ายนั้น เราก็เห็นมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับ ที่เรานั้นอยากจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักและเข้าถึงความรู้สึกนั้น แน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่บีบหัวใจยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น ในตลอดเวลาที่เราจะเล่านั้น เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องเท่านั้นนะครับ แต่เราจะพาทุกๆคนพาหัวใจของตัวละครตัวนี้ ที่ว่ากันว่าเป็นตัวละครที่น่าเศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมนี้ อย่างตัวละครที่มีชื่อว่าจางกึมจา ผู้เล่นหมายเลข หนึ่งสี่เก้า ก่อนที่เรานั้นนะครับจะเข้าถึงช่วงเวลาที่โหดร้ายของชีวิตเธอ เราจะขอพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับโลกที่เธอสร้างขึ้นมาก่อน ว่าทำไมคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจึงยอมตัดสินใจเข้าสู่โลกที่แสนโหดร้ายโดยสมัครใจ Squid Game ไม่ใช่แค่ซีรีส์นะครับ แต่มันคือกระจกสะท้อนถึงฝันร้ายของชาวเกาหลีใต้ วิกฤตหนี้สินครัวเรือนที่รุนแรงได้กัดกินผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ แต่ผู้เล่นในเกมนี้เขาไม่ใช่คนที่มีหนี้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พวกเขาคือกลุ่มคนที่เรียกได้เลยว่าจนตรอกที่สุดแล้ว คนที่ไม่มีสินทรัพย์ ไม่มีครอบครัวให้พึ่งพา ไม่มีเครือข่ายของความปลอดภัยใดๆ พวกเขาคือผู้ที่ถูกสังคมผลักไสออกมาครับ คนที่ตอกย้ำว่าชีวิตของพวกเขาล้มเหลว การพนันครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายสำหรับชาวเกาหลี กลายเป็นหลุมดำที่ดูดกลืนผู้คนเข้าไป มันคือความหวังลมๆแล้งๆครับ ที่ในที่สุดแล้วกลับทิ้งไว้เพียงแค่หนี้สินที่ไม่มีวันชดใช้ได้ และนี่คือโลกของพัคยงชิก ลูกชายของกึมจาได้อาศัยอยู่นั่นเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งของจางกึมจา ผู้เล่นหมายเลข หนึ่งสี่เก้า เธอไม่ได้เข้ามาในเกมนี้เพื่อตัวเองครับ แต่เธอเข้ามาเพื่อลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ ลูกชายที่เป็นนักพนันที่สำนึกผิด แต่ก็ไม่เคยเลิกได้อย่างจริงจัง ลูกชายที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำน้ำใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า การที่เธอต้องมาพบกับลูกชายในสถานที่แห่งนี้ คือโศกนาฏกรรมแรกเท่านั้น แต่เชื่อเถอะครับว่านี่ คือจุดเริ่มต้นของนรกของเธอ แม่คือสัญลักษณ์ของความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ แม่คือผู้ที่ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม คือผู้ที่ยอมเจ็บเพื่อให้ลูกสบาย และจางกึมจาคือภาพสะท้อนของแม่ที่มีอุดมคติที่สมบูรณ์แบบ เธอคือผู้หญิงที่ใจดี มีเมตตา เห็นอกเห็นใจทุกๆคน แม้แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เธอก็ยังแบ่งอาหารให้ผู้อื่น พยายามปลอบโยนผู้อื่นที่กำลังสิ้นหวังอยู่ ความเป็นแม่ของเธอนั้นไม่ได้จำกัดแค่ลูกชายของตัวเองเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับยงชิกนั้นซับซ้อนและเจ็บปวด มันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่มอบให้คนที่ไม่เคยเห็นค่าอย่างแท้จริง ลองคิดดูสิครับ ยงชิกทรยศความไว้ใจแม่เขามาแล้วกี่ครั้ง เขาโกหกเรื่องจำนวนหนี้ เขาโหวตให้เล่นเกมต่อทั้งๆที่แม่อยากจะออกไปใจจะขาด เขาคือชายที่อ่อนแอที่ยอมให้คนอื่นลากเข้าไปในกลุ่มที่ปลอดภัย แทนที่จะอยู่กับแม่ของตัวเอง ในสายตาของแฟนๆหลายๆคน เขาคือมนุษย์ที่ถูกเรียกกันว่า มนุษย์ขยะ คำพูดนี้อาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไป แต่ในตัวละครตัวนี้นั้นถูกเปรียบเปรยไว้อย่างนั้นจริงๆครับ เขาคือความผิดพลาด และคือความเห็นแก่ตัวที่เดินได้ แต่ถึงยังไงซะครับ สำหรับกึมจาแล้ว เขายังคงเป็นลูกชาย และเป็นลูกชายที่เธอรัก และต้องปกป้องอย่างสุดความสามารถเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ แม้มันจะต้องแลกด้วยชีวิตของเธอเองก็ตาม ความรักของเธอกลายเป็นจุดอ่อนที่ระบบเกม จ้องจะขย้ำและย่ำยี มันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่ผูกติดกับเธอเอาไว้กับชะตากรรมอันโหดร้าย และเกมก็รู้ดีครับ ว่าคนเป็นแม่นั้นต้องยอมทำทุกๆอย่างเพื่อลูกของตัวเองจริงๆ และแล้วเกมก็ได้ทดสอบคำพูดนั้นโดยวิธีการโหดร้ายที่สุดที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผ่านๆมา ทั้งคุณแม่และก็ลูกชายของเขานั้นต้องผ่านมาอย่างยากลำบาก ด้วยฝีมือความเป็นแม่นั้นต้องคอยปกป้องลูกของตัวเองที่อ่อนแอมาโดยตลอด แม่ทำทุกๆอย่างครับ ทำทุกๆอย่างเพื่อให้ลูกชายของตัวเองมีชีวิต เลือกทำทุกๆอย่างครับ เพื่อให้ลูกชายของตัวเอง มีเส้นทางที่ปลอดภัย กลับกันครับตัวเองยอมที่จะอยู่ในจุดๆที่อันตรายและเสี่ยงตายมากกว่าแต่ทว่านั่นเป็นเพียงแค่เกมที่ผ่านมาครับ เพราะเกมที่เราได้เห็นกันล่าสุดนี้ที่ว่ากันว่าเป็นเกมซ่อนหาในเขาวงกตมรณะผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็นสองทีมครับทีมผู้ซ่อนที่มีกุญแจและผู้ล่าที่มีมีดหากผู้ล่าหาผู้ซ่อนเจอพวกเขาที่มีทางเลือกคือฆ่าหรือไว้ชีวิตในเกมนี้ความเมตตาไม่เคยนำพาซึ่งชัยชนะกึมจาผู้อยู่ในทีมผู้ซ่อนในขณะที่ผู้คนกำลังหนีตาย เสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดก็ดังขึ้นมันไม่ใช่เสียงร้องแห่งความกลัวแต่ทว่ามันคือเสียงร้องแห่งการถือกำเนิดผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องแก่เก้าเดือนเธอเจ็บท้องคลอดท่ามกลางเกมแห่งความตายชีวิตใหม่กำลังลืมตามองโลกมันคือความโหดร้ายที่งดงามที่สุดมันคือความหวังที่เบ่งบานในแดนประหารและในวินาทีนั้นสัญชาตญาณของจางกึมจาก็ถือกำเนิดขึ้นเธอลืมไปแล้วว่านี่คือเกมเธอลืมว่าต้องกลัวตายไปแล้วหมดสิ้นเธอกลายเป็นหมอตำแยเธอช่วยเหลือจุนฮีในการทำคลอดอย่างทุลักทุเลเสียงเด็กร้องจ้าดังขึ้น มันเป็นเสียงเดียวที่บริสุทธิ์ที่สุดในสถานที่แห่งนี้กึมจารับแม่และทารกมาอยู่ในการคุ้มครองของเธอเธอปกป้องพวกเขาอย่างสุดความสามารถเหมือนกับที่เธอเคยปกป้องลูกชายตัวเองมาแล้วทั้งชีวิตแต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลกและโหดร้ายที่สุดผู้ล่าคนหนึ่งก็ตามหาพวกเขาจนเจอและผู้ล่าคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือพัคยงชิกนั่นคือลูกชายแท้ๆของเธอเอง เวลานั้นมันใกล้จะหมดแล้วยงชิกต้องฆ่าใครสักคนเพื่อเอาชีวิตรอดเขามองไปที่จุนฮีและทารกน้อยในอ้อมแขนของเธอแววตาของเขาเปลี่ยนไปเสียงคอแบบสั่นๆแม่ หลบไปกึมจายืนขวางอยู่ข้างหน้าเสียงแม่ก็พูดอย่างสั่นคอถ้าจะฆ่าก็ฆ่าแม่ซะปล่อยพวกเขาไปเธอเสนอชีวิตของตัวเอง แต่ยงชิกปฏิเสธเขาผลักแม่ของเขาลงไปและเงื้อมือขึ้นตั้งใจจะจบชีวิตแม่และเด็กน้อยผู้น่าสงสารเวลาเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นโลกทั้งใบของจางกึมจาก็พังทลายลงเธอตัดสินใจ หยิบกิ๊บติดผมของใช้ธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ซ่อนไปด้วยมีดอันเล็กกิ๊บอันเดียวกันครับที่เธอใช้ตัดสายสะดือให้กับทารกน้อยเธอก้าวเข้าไปข้างหลังของลูกชายโอบกอดเขาไว้และใช้มันแทงเข้าไปข้างหลังของลูกชายยงชิกล้มตัวลงไปหันมามองแม่เขาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวดก่อนที่ผู้คุมจะหยิบปืนขึ้นมา และจบชีวิตเขาไป เสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งของกึมจาดังไปทั่วเขาวงกต มันไม่ใช่เสียงกรีดร้องแห่งชัยชนะ แต่คือเสียงของวิญญาณที่แตกสลายเป็นเสียงเสียง เธอฆ่าลูกชายของตัวเอง เพื่อปกป้องลูกของคนอื่น เธอทำลายโลกทั้งใบของตัวเอง เพื่อรักษาโลกใบใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา คืนนั้นในห้องพักเต็มไปด้วยความตายและความสิ้นหวัง กึมจาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แววตาของเธอว่างเปล่า เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วทั้งเป็น เธอเดินเข้าไปหากีฮุน ผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหกด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่เธอมี เธอจับแขนของเขาไว้ และพูดเสียงที่แผดเบา สัญญากับฉัน สัญญากับฉันได้ไหมว่าจะปกป้องพวกเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปกป้องแม่และเด็กคนนั้นให้ได้ถึงที่สุด ในโลกที่โหดร้ายที่สุดแบบนี้ อย่างน้อยก็ควรมีแม่ที่ได้มีชีวิตเพื่อลูกของตัวเอง ทุกคำพูดของเธอคือการสารภาพบาป คือความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจของเธอจนไม่เหลือซาก เธอได้ทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอด้วยมือของเธอเอง และเป็นสิ่งเดียวณตอนนี้ที่เธอทำได้ก็คือการส่งต่อหน้าที่นั้นให้ผู้อื่น และเมื่อเธอแน่ใจแล้วว่าทารกน้อยได้รับการคุ้มครองแล้ว ภารกิจสุดท้ายของเธอก็จบสิ้น เช้าวันรุ่งขึ้น มีผู้คนพบศพร่างของหญิงน่าสงสารคนหนึ่ง นั่นก็คือ จางกึมจา เธอแขวนคอตัวเองกับเตียงสองชั้น จบชีวิตที่แสนน่าเจ็บปวดของเธอ การตายของเธอคือการปฏิเสธเกมเป็นครั้งสุดท้าย มันคือการประกาศว่าการอยู่รอดเพื่อแลกมาด้วยการฆ่าลูกตัวเอง มันไม่ใช่การมีชีวิต แต่มันคือคำสาปที่มันจะมีชั่วกาลประวัติศาสตร์ การตายของเธอนั้นทำให้เกิดการถกเถียงกันครั้งใหญ่ขึ้น ฝ่ายหนึ่งบอกว่าบทมันน้อยเกินไป พวกเขารู้สึกว่ามันซ้ำซาก เหมือนสามีของ ศูนย์หกเก้า ในซีซั่นแรก ซึ่งมันขัดกับนิสัยของเธอที่เพิ่งมอบความหวังให้กับกีฮุน เธอทิ้งทารกที่เพิ่งสู้มาเพื่อปกป้องมาได้ยังไง แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่ามันคือความเจ็บปวดที่แท้จริง พวกเขาเถียงว่าบาปจากการฆ่าลูกนั้น มันคือภาระที่มนุษย์คนหนึ่งไม่สามารถที่จะรับมันไหว บางคนถึงกับขั้นตั้งทฤษฎีว่าเป็นภาวะหัวใจแตกสลาย ซึ่งเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นจริงทางการแพทย์ เมื่อคนเรานั้นเผชิญหน้ากับความเครียดถึงขีดสุด การฆ่าตัวตายคือบทสรุปเดียวที่จะเป็นไปได้ จางกึมจาคือบุคคลที่น่ายกย่องหรือคนบาป อาจจะทำให้เรามองข้ามฆาตกรตัวจริงไปก็ได้ เพราะฆาตกรตัวจริง มันก็คือระบบ คือเกมที่ออกแบบมาเพื่อล่อความเป็นมนุษย์ของเรา จนเหลือแต่สัญชาตญาณดิบ มันคือสังคมทุนนิยมที่โหดร้าย ปฏิบัติต่อคนเป็นเพียงแค่สินค้าของวางจำหน่าย และมันคือเหล่าอภิสิทธิชน ที่มองความทุกข์ทรมานของคนเป็นเพียงแค่ความบันเทิง จางกึมจาไม่ได้เลือกที่จะเป็นปีศาจ แต่เกมบีบบังคับให้เธอกลายเป็นปีศาจที่ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง โศกนาฏกรรมของเธอเป็นบทพิสูจน์ที่เจ็บปวดที่สุดในโลกที่บิดเบี้ยวใบนี้ แม้แต่ความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ที่สุดของความเป็นแม่ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่ใช้ทำลายแม้กระทั่งสายเลือดของตัวเองได้ และแล้วคุณล่ะครับ ใครคือฆาตกรตัวจริง เชิญมาคอมเมนต์กันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Vazup เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึก และทำให้คุณตั้งคำถามในเวลาเดียวกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ